รอยไทยสร้างไวรัลค่ะ เมื่อเขียวหวานกล่องไปอยู่ในมือคนญี่ปุ่นนะคะแหมอวดสูตรเด็ดกันใหญ่ แล้วแต่ละสูตรเนี่ยทำคนไทยอึ้งค่ะ เมื่อน้ำแกงเขียวหวานสำเร็จรูปนะคะ ยี่ห้อรอยไทยค่ะ โด่งดังไกลตอนนี้ไกลไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะทำเอาชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาประทับใจในรสชาติของแกงไทยสุดๆค่ะ จนถึงขั้นว่าเขาเอาไปปรับทำเป็นเมนูโปรดคุณผู้ชม แล้วเรื่องนี้นะ มันน่าสนใจตรงที่ว่าพอเขาลงในแอปพลิเคชัน X นะ ก็กลายเป็นไวรัลที่มีคนเข้ามาเนี่ยเกือบ 3 ล้านวิวเลย แถมแต่ละคนนะ เข้ามาแชร์เมนูเด็ดของตัวเองกันยกใหญ่ค่ะทำเอาคนไทยเนี่ยพอเห็นแล้วโอ้โห คาดไม่ถึง คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาแกงเขียวหวานเราไปทำอะไรแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะก็เล่าไว้นะคะที่เพจวาเจแปนนะคะเขาแปลมาให้นะคะ เราก็เลยให้เครดิตเขาซะหน่อยนะคะเขาเล่าไว้อย่างนี้ค่ะ บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่านี่คือสิ่งที่มนุษยชาติควรได้กินน่า <laughs> น้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุงของไทยนะคะ ที่ชื่อว่ารอยไทยนี่เองค่ะ ยี่ห้อรอยไทย ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีขายที่ร้านที่ชื่อว่าคาวดี้นะคะ ราคาเนี่ย200 เยนคุณผู้ชม แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยจ่ายไปแค่ 200 เยนเนี่ยแต่รสชาติอร่อยเกินราคาไปมากเลย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะราคานี้ ทีนี้เขาก็ซื้อตุนกันยกใหญ่ค่ะ อร่อยแบบที่ว่าแกงเขียวหวานของแท้ อร่อยแบบว่าขายราคานี้ได้ยังไง มันคุ้มค่าสุดๆ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็โอ้โหอวยกันมากมายคุณผู้ชม แต่ทีนี้มันมีคำเตือน เขาบอกว่ามันเผ็ดมาก เขียวหวานเนี่ยคุณผู้ชม เขียวหวานที่เรากินเนี่ยนะเผ็ดมาก <laughs> ดิฉันว่าดิฉันก็เคยกินรอยไทยมาก่อนนะ มันก็เผ็ดแบบเขียวหวานนะแต่คนญี่ปุ่นเขาเตือนเลยเขาบอกมันเผ็ดมาก กินแล้วเหมือนได้ดีท็อกซ์ก็คือเหงื่อออกท่วมเลย แล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำด้วย คือสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะเขาจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะพอเจอรสชาติเผ็ดๆแบบไทยๆเข้าไปเนี่ยโอ้โห เข้าห้องน้ำกันจ้าละหวั่นเลย แต่ก็บอกว่าชอบนะ ชอบมากๆแบบเผ็ดแต่สู้อะแต่ว่าลำไส้มันต้านทานไม่ได้อะค่ะเอาคนญี่ปุ่นเขาก็เอาไปดัดแปลงกันนะที่เราจะเล่าวันนี้นะก็คือเขาเอาไปแปลงกันแบบที่ว่าเรารู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะเฮ้ยเขียวหวานมันกินแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างในรูปนะน่ากินมากเลย เขาบอกสูตรเอาไว้ค่ะว่าใส่ไก่ย่าง ใส่หัวหอมพริกหยวกแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยมะเขือม่วงย่างโฮมะเขือม่วงย่างเหรอ แล้วก็มีซูกินี่ย่างนะแล้วก็มีกระเทียมคือทุกอย่างเอาไปย่างหมดนะคะมีซูกินี่มีกระเทียมแล้วก็ไอ้ที่ไม่ย่างก็คือผักชีใส่หอมเจียวด้วยนะคะมีคนบอกเคล็ดลับค่ะบอกว่า ชอบนะใส่น้ำตาลกับน้ำสับปะรดเพิ่มเข้าไปใส่น้ำสับปะรดเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อทำให้รสชาติเนี่ยมันอ่อนโยนต่อร่างกายมากขึ้นก็คือลดความเผ็ดลงนั่นแหละแต่ว่าไม่ควรใช้น้ำตาลทรายขาวนะแต่ควรที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวรู้จริงนะเพราะว่าน้ำตาลทรายขาวมันจะแบบออกแหลมๆไปอะเนาะอีกคนนึงมาบอกว่าเผ็ดมากต้องเติมกะทิหรือนมเข้าไปแล้วพอกินเสร็จตอนท้ายเนี่ยใส่ชีสลงไปด้วยให้มันหนืดๆยืดๆเนาะเป็นเหมือนรีซอตโต้เฮ้ยอันนี้น่าลองอยู่นะคุณผู้ชมอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะมาบอกว่าฉันใช้กะทิเยอะมากเพื่อลดความเผ็ดการใส่มะเขือเทศเชอรี่ลงไปมันจะทำให้ได้ความกรุบกรอบแล้วก็อร่อยขึ้นอันนี้น่าสนใจนะซึ่งคอมเมนต์อื่นๆของชาวญี่ปุ่นนะเขาก็บอกคล้ายๆกันแหละเขาก็พูดประมาณว่าฉันรู้แล้วว่ามันเป็นข้อผิดพลาดเรื่องอะไรคุณผู้ชมคิดว่า มันเป็นข้อผิดพลาดเรื่องราคาอะไรประมาณนี้มันไม่ควรจะราคานี้มันอร่อยเกินไปอะไรแบบนี้นะคอมเมนต์นี้น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าโปรดแจ้งให้เราทราบหากมีส่วนผสมมาตรฐานอื่นๆอีกนอกจากไก่และบวบ แกงเขียวหวานบวบมันมาตรฐานไหมแต่ว่าในรูปเนาะในรูปของต้นทวิตเลยที่เขาโชว์เนี่ยมันมีไก่แล้วก็บวบคุณผู้ชมเขาก็เลยอยากจะรู้อีกคุณผู้ชมว่ามันใส่อะไรได้บ้างล่ะอะไรแบบนี้นะคะ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยสิ่งที่ฉันชอบก็คือกึ๋นผัดแล้วก็หัวหอมสีเขียว พร้อมกับเกลือแล้วก็มะนาวแถมยังหมักหัวหอมสีม่วงด้วยรสเปรี้ยวกำลังดีอันนี้งงคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่ามาสูตรไหนนะเขาไม่ได้แชร์ภาพให้ดูนะแต่เขาเล่าให้ฟังนะคะอีกคนนึงบอกว่าฉันไม่ได้รู้สึกมั่นใจเลยนะว่าแกงต่างๆที่มันมีขายตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงก็เลยทำให้ฉันน่ะเลิกไปแล้วไอ้ความคิดที่ว่าจะทำแกงเนี่ยแหมแต่เห็นแบบนี้แล้วฉันจะลองซื้อมาเร็วๆนี้แหละไอ้แกงเขียวหวานรอยไทยเนี่ยนะอีกเม้นหนึ่งนะคะรูปนี้คุณผู้ชมเขาโชว์เมนูที่เขาสร้างขึ้นมารังสรรค์ขึ้นมาจากเขียวหวานรอยไทยเหมือนกันเขาซื้อกระปุกใหญ่มาด้วยนะแล้วก็บอกว่าฉันซื้อแกงเขียวหวานของเกียวมุซูเปอร์นะคะเป็นชื่อซูเปอร์ของที่ญี่ปุ่นเขาเจ้าหนึ่งเนี่ยแหละ ตอนนี้มันก็ยังไม่หมดเลยนะคือใช้นานอะไม่หมดสักทีก็ต้องคอยดูวันหมดอายุตลอดพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะไปที่คาดิ จะไปเติมส่วนที่มันเป็นกะทิอ่ะแล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆเนี่ยมันก็ยังใช้ไม่หมดอยู่เป้าหมายต่อไปฉันก็คือฉันจะได้แกงเขียวหวานของห้างมูจิต่อไปต้องอธิบายอย่างนี้คุณผู้ชมว่ามันจะมีแบบ2ส่วนเนาะคือส่วนที่เขาแยกเป็นแบบน้ำกะทิกับส่วนเครื่องปรุงเนี่ยที่มันแบบเพิ่มรสได้นะคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะไอ้แบบกระปุกอย่างเงี้ย มีอีกคนนึงเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่าฉันเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งเลยล่ะ แล้วฉันนะก็ติดมันงอมแงมเลยนะรอยไทยเนี่ยกินอาหารนี้นะ 1-2 มื้อต่อวันเลยแล้วกินทุกวันนะแล้วฉันก็กินติดๆกันได้เป็นเดือนด้วยและเป็นเรื่องดีเลยที่แต่ละแพ็คอ่ะมันมีอยู่2ส่วนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะมันแยกออกมา2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นเครื่องพริกแกงอะไรต่างๆนะคะกับส่วนที่เป็นกะทินั่นเองค่ะส่วนเรื่องของราคานั้นฉันรู้เลยมันผิดพลาดนี่เขาก็พูดเป็นมุกแหละเขาก็บอกว่ามันถูกเกินกว่าราคานี้ซึ่งหลายคนนะที่พูดถึงเรื่องของราคาว่ามันถูกเกินแล้วแบบความอร่อยมันนำหน้ามันล้ำไปเยอะมันล้ำกว่าราคาไปเยอะจริงๆชาวญี่ปุ่นนะคะเขาเข้ามารีทวีตนะคะเยอะมากๆคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าคนที่เคยกินก็ดันเยอะมากด้วยแสดงว่าอาหารไทยเราเนี่ยโด่งดังในญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นเขาคุ้นเคยกับอาหารไทยนะคะซึ่งรสชาติอื่นๆของรอยไทยเนี่ยเขาก็มีมาแชร์นะมาพูดคุยแบ่งปันกันด้วยแล้วคนที่เคยกินรสชาติอื่นๆมาแล้วพอเห็นทวิตนี้นะบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะไปซื้อเมนูแกงเขียวหวานให้ได้เลยล่ะค่ะ